ส่วนตัวรอง ตัวรองงวดนี้เจ๊ฟันให้ที่เลข ตัวเด่นคือเก้า ตัวรองบน ตัวรองบนอ่ะขอนับก่อนนะสถิตินะคะ ระหว่างเจ็ดกับหนึ่งบนอะไรจะอยู่เจ็ดกับหนึ่งบนอะไรจะอยู่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดลงมาถึงข้างล่างนะคะ ลงมาถึงข้างล่างปุ๊บเจ็ดกับหนึ่งบนอะไรจะอยู่นะเดี๋ยวขออนุญาตดูสักครู่ เจ็ดกับหนึ่งอ่ะ บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง ชอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเลขที่จับนะคะ จะเป็น หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดมาแล้วมาอีกได้ไหมไม่แน่อาจจะมาอีกลงไว้ค่ะ หนึ่งเจ็ด แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ชอบก็คือ อย่างที่บอกนะคะมันชนที่เจ็ดแปดอ่ะขอใส่เจ็ดแปดเข้าไปด้วย วันนี้เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าแปด หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปดค่ะอันนี้เลขตัวเจาะสูตรในตารางนะคะส่วนสามตัวตรงเลขตารางเจ๊กุ้งให้อะไร สามตัวตรงในตารางค่ะเจ๊ให้ที่ เลขนี้ค่ะ สามตัวตรงในตารางให้ที่หนึ่งเจ็ดเก้าส่วนเลขชอบในใจชอบเลข ลองดูนะคะ ใครชอบลองตามนะใครไม่ชอบปล่อยผ่านไม่ดราม่านะคะบางคนบอกเจ๊กุ้งเลขเยอะไปไหมไม่รู้นะว่าเยอะไม่เยอะแต่ว่าอันนี้ชอบส่วนตัวนะถ้าถามว่าชอบส่วนตัวชอบบนหรือล่างเจ๊กุ้งเจ๊กุ้งชอบบนค่ะ เลขพวกนี้เจ๊กุ้งจะชอบเป็นบนค่ะ เลขพวกนี้ชอบบนนะทุกคนนะลองจับดูงวดที่แล้วเลขเจ๊กุ้งมาอะไรรู้ไหมมาศูนย์แปดตรงนี้ตารางตรงนี้ตัวเบลอเลยแตกศูนย์แปดตรงๆนะคะศูนย์แปดถามว่าเจ๊กุ้งถือบอเจ๊กุ้งได้เบอร์ทองนะคะศูนย์แปดส่วนเจ็ดหนึ่งได้ไหมได้ค่ะ เจ็ดหนึ่งได้ค่ะ เจ็ดหนึ่งได้ ได้แบบเน้นๆเลย เจ็ดหนึ่งได้แบบเน้นๆเลยแหละจ้ะไม่ใช่ได้ธรรมดาเด้ได้แบบเน้นๆค่ะพี่น้องค่ะอ่ะ แล้วงวดนี้ใบนี้นะคะสำหรับเลขสองตัวบนอ่ะเน้นบนนะอ่ะเขียนให้เลย เนี่ยใบนี้จะเน้นเลขบนนะคะสองร้อยห้าสิบแปดคนสวัสดีค่ะดันคนดูให้ถึงสามร้อยคนหน่อยเร็ว ขอสามร้อยคนดูค่ะ ขอสามร้อยคนดูค่ะ ส่วนเลขชอบ เลขชอบนะให้ทุกคนระวังไว้ งวดนี้มีเลขชอบในใจจะเป็นเลขนี้ อันนี้จะเป็นใบเต็มรัฐบาลไทยงวดนี้นะคะเป็นชุดสามตัวบนสองตัวบนค่ะใครชอบให้แคป ใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์ขึ้นมาว่า สองตัวล่าง ใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์ขึ้นมาให้เจ๊เลยว่าสองตัวล่างค่ะให้สามตัวบนแล้วเอาบอสองตัวล่างบัดที่นี่ใครอยากได้สองตัวล่างพิมพ์ขึ้นมาดันขึ้นมาว่าสองตัวล่างจ้ะ เอาไหมคะเลขสองตัวล่างเจ๊กุ้งพารวยให้สามตัวบนไปแล้วแม่เอ๋ยอยากได้บอบัตรที่นี่สองตัวล่างถ้าอยากได้พิมพ์ขึ้นมาดันขึ้นมาเลยค่ะว่าสองตัวล่างใครยังไม่กดไลค์ให้กดไลค์เด้อใครยังไม่แชร์แชร์ออกไปจ้ะกดไลค์กดแชร์เสร็จแล้วพิมพ์ขึ้นมาดันขึ้นมาเลยจ้ะว่าสองตัวล่างค่ะ กดไลค์กดแชร์เสร็จแล้วพิมพ์ขึ้นมาดันขึ้นมาเลยค่ะสองตัวล่างจ้ะ สองตัวล่างรัฐบาลไทยงวดนี้พิมพ์ขึ้นมาดันขึ้นมาเลยค่ะยอดแชร์น้อยมากพี่เอ้ยคนดูสองร้อยห้าสิบห้า ห้าสิบเจ็ดคนอ่ะยอดกดไลค์สองร้อยห้าสิบเจ็ดยอดความคิดเห็นน้อยมากแต่ยอดแชร์เก้าสิบเจ็ดแพรพี่ๆจ๋าแลกกับเลขสองตัวล่างช่วยกันกดแชร์อีกคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมใครมีกลุ่มแชร์ไปกลุ่มนะคะนี่ค่ะ เลขนี้ค่ะใครชอบตามใครไม่ชอบปล่อยผ่านสามหนึ่งอยู่ทั้งบนแล้วก็ล่างนะ สามหนึ่งสามเจ็ดเธอจะมาอยู่ทั้งบนทั้งล่างนะคะเพราะอะไรเพราะกันมาค่ะสามหนึ่งสามเจ็ดกันไว้เด้อเลขชอบนี่มาอยู่ทั้งบนทั้งล่างเลย สามหนึ่งสามเจ็ดอยู่บนอยู่ล่างนะคะเน้นเน้นอัดอัดแปดสี่ค่ะตัวเจาะสี่หนึ่ง สี่สอง สี่เจ็ด สี่เก้าลองตามดูใครชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านนะคะใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์ขึ้นมาว่าขอบคุณให้เจ๊หน่อยเร็ว ใครแคปแนวทางเสร็จแล้วพิมพ์ขอบคุณดันขอบคุณขึ้นมาเลยค่ะ ใครแคปเสร็จแล้วนะคะพิมพ์ขอบคุณดันขอบคุณขึ้นมาเลยจ้ะ ใครแคปแนวทางเจ๊กุ้งพารวยเสร็จแล้วพิมพ์ขอบคุณดันขอบคุณขึ้นมาเด้อนับหนึ่งนับสองนับสามค่ะเรียบร้อยพี่น้องค่ะใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์ขอบคุณดันขอบคุณขึ้นมาเลย วันนี้นะคะแนวทางเจ๊กุ้งก็ได้ให้ไปแล้วฝากทุกคนนะคะที่ไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่มหรือว่าอยู่ ในหน้าเพจที่รอติดตามอยู่เวลาเจ๊ไลฟ์สดนะคะเจ๊จะบอกตลอดเวลาว่าเจ๊มาเจ๊ไม่ได้ขอเงินไม่ได้ขอทองเจ๊มาขอยอดไลค์ยอดแชร์นะคะใครที่มีน้ำใจเวลาเจ๊ไลฟ์สดก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อแนวทางมาคิดมาคำนวณให้นะคะฮานอยเหมือนกันวันไหนจะปังก็ปังแต่ถ้าวันไหนไม่มาก็อย่าโทษกันนะเพราะว่าเราเป็นคนที่ซื้อเหมือนกันนะคะอ่ะสำหรับวันนี้เจ๊ขออวยพรให้ทุกคนเลยนะขอให้เพื่อนๆพี่ๆที่มาดูไลฟ์สดวันนี้ขอให้คนที่ติดตามเจ๊กุ้งเนี่ยขอให้มีแต่ความเฮงความปัง ได้เลขตัวใดไปไปสื่อก็ขอให้ถือหวยขอให้เฮงให้รวยให้เบิดหนี้เบิดสินเด้อพี่เด้อสำหรับวันนี้เจ๊กุ้งขออนุญาตลงจากไลฟ์สดนะคะขอให้ทุกคนโชคดีถูกหวยงวดนี้นะอย่าลืมสายวิ่งสายรูดวิ่งรูดสี่ล่าง วิ่งรูดเก้าบนค่ะสี่สี่ล่างเก้าบนเก้าบนสี่ล่างนะคะเออผู้ใดมักไปตามผู้ใดบ่มักปล่อยผ่านใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี บินซื้อเจ๊กุ้งนะจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะเป็นกลุ่ม วี ไอ พี ตลอดชีพค่ะย้ำว่าตลอดชีพจ่ายครั้งเดียว สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทได้อยู่ด้วยกันไปยาวๆแต่สำหรับใครที่กดออกจากกลุ่มไม่รับประกันนะคะว่าจะให้เข้ากลุ่มฟรีนะเพราะว่าการออกจากกลุ่มคือการสละสิทธิ์ไปแล้วจ้ะอ่ะสำหรับเมื่อนี้ขออนุญาตลงจากไลฟ์สดผู้ใดอยากได้เลขอะอ่ะให้แคปอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้สำหรับสองตัวล่างนะใครชอบแคปได้นะคะใครที่มาไม่ทันเด้ออ่ะแคปตัวเลขได้เลยค่ะ อ่ะ ส่วนสามตัวบนสองตัวบนนะคะจะเป็นใบนี้นะใครชอบก็ตามนะคะใครไม่ชอบปล่อยผ่านเด้ออ่ะสำหรับมื้อนี้เจ๊กุ้งขออนุญาตลงจากไลฟ์สดไผได้แนวทางไปแล้วขอให้โชคดีถูกหวยค่ะพรุ่งนี้เจอกันฮานอยลาวพัฒนาอยากได้ไหมถ้าอยากได้ถ้าตามนะคะนั่นแหละค่ะติดตามเจ๊กุ้งไว้ดีๆคนที่มาใหม่กดติดตามกดแชร์ออกไปนะคะจะได้เห็นเจ๊เวลาเจ๊ไลฟ์สดเนาะสำหรับมื้อนี้ขออนุญาตลงจากไลฟ์สดแล้วค่ะไปแล้วสวัสดีค่ะ